สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กก็เบิกสินค้านะคะ จากสำนักงานใหญ่มาทั้งหมดนะคะหนึ่งลังกับอีก นะคะหกสิบ กล่องนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะว่าในหนึ่งลังนะคะของเราที่เราเบิกมาเนี่ย มีทั้งหมดเต็มลังจริงหรือเปล่า ข้างในจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกล่องนะคะ ดีบูนผงหนึ่งลังเนาะ แล้วก็เรานะคะสำนักงานใหญ่เรานี่นะคะ ชื่อบริษัท D Network Worldwide นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่มีนบุรีนะคะ ให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้รับของแท้แน่นอนค่ะเอามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะคะว่า ข้างในนะคะ เป็นดีบูนผงหนึ่งลังจริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยนะ ก็ถ้าเกิดแบบออกจากลังไปอะค่ะ มันก็จะถูกซีลแบบแน่นหนาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆเอามีดกรีดนะคะ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า ข้างในนะคะจะมีเต็มลังจริงหรือเปล่านะ อันนี้แบบของแท้ของจริงไม่จกตานะจ๊ะ อ่ะ มาค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เปิดมาแล้วนี่เลยนะคะ ดีบูนนะคะ ดีบูนผงหนึ่งลังนะคะ เต็มเต็มลังกันไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ดีบูนผงนะคะ ที่บุ๊กจัดจำหน่ายอยู่ตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ จะเขียนว่าดีบูเน่นะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าดีบูนเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็กล่องใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะมีกระดาษถูกซีล มีอย.นะคะ เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะระบุไว้ว่าหนึ่งกล่องจะมีห้าซอง ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นสูตรเข้มข้นที่ทานน้อยเห็นผลลัพธ์ไวมากๆ ลูกค้าจะประทับใจตรงนี้แหละ เพราะว่าการฟื้นตัวจะไวมาก เพียงแค่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ไวนะคะ สิบวัน สิบห้าวัน ไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ย อาการปวดข้อปวดเข่า ปวดกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขา ปวดหลัง ปวดไหล่ นิ้วล็อก กระดูกพรุนนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้จะดีขึ้นมาเลยนะคะ นี้ขอตัวไปแพ็คสินค้าก่อนนะคะ มีปัญหาเรื่องกระดูกปรึกษาบุ๊กได้เลยจากตามเบอร์ด้านล่างนะคะไปละ บ๊ายบายค่ะ